สวัสดีครับ ผมกัน gunnie Mysatic นะครับ วันนี้ผมภูมิใจมากๆเลยนะครับ ที่วันนี้เรามียอด Subscribe ครบ 100 Subscriber อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เย้ และตอนนี้ก็เป็น 102 ซับแล้วนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ให้การสนับสนุนช่องเล็กๆ นักแคสเกมช่องเล็กๆอย่างผมด้วยนะครับ ก็ผมก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ และคลิปนี้จะเป็นไปอะไรไม่ได้เลย ชื่อแฟนคลับครับ ชื่อแฟนคลับที่ผมจะมาเรียกเป็นตัวแทนของเพื่อนๆ ทุกๆคนและแฟนคลับทุกคนนะครับ ชื่อแฟนคลับของ gunnie Mysatic จะมีชื่อว่า Fantasy of Dream ครับ เย้ Fantasy of Dream คืออะไรหรอ คืออะไรอะอะไรอย่างนี้ Fantasy of Dream เรามาทำความเข้าใจกันหน่อยนะครับ แล้วก็เจาะลึกถึงความหมายที่ผมแปลมาโดยตรงทั้งหมดนะครับ แล้วก็เอามาแปลความหมายให้เข้ากับ Channel มากขึ้นนะครับ ก็คือ Fantasy of Dream จะเป็นชื่อที่ใช้เรียกตัวแทนของเพื่อนๆ และแฟนคลับทุกคนเลยนะครับสำหรับ Fantasy of Dream มีความหมาย สามารถแยกคำศัพท์และความหมายได้ดังนี้นะครับ Fantasy แปลว่าจินตนาการนะครับ of ก็เป็นแห่ง แห่งหรือจากก็ได้นะครับ แห่งหรือจากอาจจะใช้เกี่ยวกับเชื่อมโยงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ และคำคือ dream dream คนที่เรียนภาษาอังกฤษมาจนชำนาญแล้วเนี่ย จนเป็นชำนาญการแล้วเนี่ย จะรู้กันดีนะครับว่า dream แปลว่าอะไร แปลว่าความฝันนั่นเองนะครับ เย้ จินตนาการแห่งความฝันนั่นเองนะครับ ก็คือ Fantasy of Dream ในความหมายของผมก็คือที่ผมนำทำความเข้าใจกับชื่อแฟนคลับของผมเองแล้วนะครับ ก็คือเป็นความฝันของผมที่อยากจะจินตนาการแบบใด ผมนึกถึงสิ่งใดทำอะไรอย่างไรก็ตาม ผมจะต้องเป็นสิ่งที่อลังการ ต้องเป็นสิ่งที่สมใจกับความตั้งใจและความสมหวังของผมเสมอ และจะเป็น Fantasy to ขออภัยครับ <laughs> Fantasy of Dream ทุกคนจะช่วยผลักดันผมไปสู่ความฝันที่แท้จริงได้นะครับ ด้วยแรงเชียร์แรงใจของทุกๆคนนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ ชื่อแฟนคลับของผมนะครับ ช่อง Channel gunnie Mysatic นะครับ มีชื่อแฟนคลับอย่างเป็นทางการว่า Fantasy of Dream นะครับ เย้ ก็ถ้าใครมาติดตาม Channel gunnie Mysatic ใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมกัน gunnie Mysatic ด้วยนะครับ กันเยอะๆเลย กด Subscribe กดกระดิ่งกันเยอะๆเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปเกมสนุกๆ คลิปเกมใหม่ๆ ที่ผมได้คัดสรรมา และคัดสรรความเป็นตัวเองออกมาได้อย่างเต็มรูปแบบมากๆนะครับ และหวังว่าได้ 100 sub ครั้งแรกนี้ ได้ 100 Subscriber ครั้งแรกแบบนี้ ครั้งนี้และแบบนี้ครั้งแรกนะครับ ผมจะพยายามรักษามาตรฐานของตัวเองอย่างดี พยายามทำคลิปทุกวันนะครับ อาจจะมีบางวัน 1-2 วันบ้างที่ผมอาจจะพลาดการทำคลิปไป นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างกับชื่อแฟนคลับที่มีชื่อว่า ชื่อแฟนคลับที่ชื่อว่า Fantasy of Dream ก็มาคอมเมนต์ในช่องคอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย มั่ว